แสดงยานยนต์เพื่อคนระยองและดิฉันอีฟอลิสลาดิดกองทอง รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการของงาน ออโต้โชว์เคสในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มากมายสำหรับลูกค้าที่ตั้งที่ต้องการออกรถใหม่ในงาน และใช้บริการสินเชื่อรถยนต์ใหม่ จากกรุงศรีนิวคาร์ดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์
และจังหวัดใกล้เคียง ยี่สิบ กว่าบริษัท ในการนำยานยนต์คุณภาพพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ และสินเชื่อยานยนต์จากกรุงศรีออโต้มาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดระยอง
และนี่คือมหกรรมยานยนต์เพื่อคนระยองกับงาน ออโต้โชว์เคสได้เปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ
มาดูนะครับ เจาะลึกกันว่า
ได้มาเปิด แนะนำสินค้าของทางเราครับ Primus Auto House เนี่ยเราเป็น dealer Mercedes-Benz ระดับชั้นนำที่มาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็เมื่อล่าสุดเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจจากทางสำนักงานใหญ่ Mercedes-Benz ประเทศไทย ให้มาเปิดโชว์รูมเพิ่มที่ในเขตพัทยา เพื่อดูแลลูกค้าในพื้นที่พัทยาและใกล้เคียงครับรวมทั้งจังหวัดระยองด้วยนะครับ
แต่ยังไม่เคยใช้ มิวเซเว่น